สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะมาพบกับคุณครูเฟิร์นในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูเฟิร์นจะพานักเรียนไปเรียนหน่วยที่1นะคะซึ่งหน่วยที่ 1 เราเคยเรียนไปแล้วเมื่อเทอมที่แล้วใช่ไหม แต่ว่าวันนี้คุณครูเฟิร์นจะทบทวนให้นะคะเป็นการทบทวนนั่นเองนะ เพื่อการฟื้นฟูความรู้ที่เราเรียนไปเทอมที่แล้วนิดนึงนะคะ ให้แบบว่ากลับมาจำได้นะคะ ไปเลยนะคะหน่วยที่1ที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะคะก็มีชื่อหน่วยว่า สนุกกับดนตรีนั่นเองนะคะซึ่งในหน่วยที่1เนี่ยจะแบ่งเป็นบทย่อยๆทั้งหมด5บทนะคะ ทั้งหมด5บทนะแต่วันนี้เราจะเรียนกันแค่บทที่1นะคะ มาดูเลย บทที่1เนี่ยนะคะเราจะเรียนกันเรื่องพื้นฐานการดนตรีนะคะ ซึ่งพื้นฐานการดนตรีเนี่ยนะคะก็จะมีพวกองค์ประกอบทางดนตรีต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาดูกัน เกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีไทยนะคะ องค์ประกอบของดนตรีไทยเนี่ยนะคะจะมีส่วนช่วยให้เกิดความไพเราะนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบดังนี้นะคะก็คือ1มีจังหวะนะคะจังหวะเนี่ยนะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอนะคะของเสียงดนตรีนะคะซึ่งกำหนดเป็นความช้า เร็วนะคะที่แตกต่างกันตามลักษณะการแต่งเพลงนั่นเองนะคะ 2ก็คือทำนองนะคะทำนองเนี่ยนะคะจะเป็นการนำเอาลักษณะเสียงสูงเสียงต่ำเสียงทุ้มเสียงแหลมนะคะหรือเสียงแบบอื่นๆนะคะมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันนะคะให้ได้ตามรูปแบบนะคะที่ต้องการเช่นเป็นทำนองเพลงเศร้านะคะหรือว่าทำนองเพลงสนุกสนานเป็นต้นนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือการ ประสานเสียงนะคะ การประสานเสียงเนี่ยนะคะจะเป็นเสียงร้องหรือว่าเสียงดนตรีนะคะที่มีระดับเสียงต่างกันนะคะเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันนะคะและมีความผสมผสานกลมกลืนกันนะคะฟังแล้วไม่ขัดหูนะคะ องค์ประกอบของดนตรีก็มีเพียงเท่านี้นะคะของดนตรีไทยนะคะก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ประกอบของดนตรีสากลกันบ้างนะคะ องค์ประกอบของดนตรีสากลเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างเหมือนกัน3ชนิดเหมือนกันนะคะก็คือได้แก่จังหวะทำนองแล้วก็การประสานเสียงนั่นเองนะคะ จังหวะเนี่ยนะคะเป็นการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะสม่ำเสมอซึ่งดนตรีสากลเนี่ยนะคะมีรูปแบบ จังหวะนะคะหลายรูปแบบเลยนะคะเช่น2 4 3 4 แล้วก็4 4 เป็นต้นนั่นเองนะคะ ซึ่งการเขียนแบบนี้เนี่ยนะคะการเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นการบอกถึงจังหวะของเพลงเพลงนั้นนะคะในดนตรีสากลนั่นเองนะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพานักเรียนเนี่ยนะคะไปเรียนที่บทถัดไปนะ มันจะมีการเรียนเกี่ยวกับพวกโน้ตดนตรีการแบบการเขียนจังหวะการเขียนโน้ตลงไปในบรรทัด5เส้นทำอย่างไรนะคะก็จะเรียนในบทอื่นนะลูกบทนี้เดี๋ยวเราเรียนคร่าวๆกันไปก่อนนะคะว่า ตัวเลขเศษส่วนพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะตัวเลขเศษส่วนพวกนี้เนี่ยมันก็คือจังหวะของดนตรีสากลนั่นเองนะคะเป็นรูปแบบการเขียนจังหวะของดนตรีสากลนะ ต่อไปเป็นทำนองนะคะทำนองเนี่ยนะคะเป็นการนำเอาระดับเสียงนะคะเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสั้นเสียงยาวนะคะหรือลักษณะเสียงแบบอื่นนะคะมาร้อยเรียงให้เกิดความไพเราะนะคะในรูปแบบที่ผู้แต่งนะคะต้องการนั่นเองนะ นักเรียนพอผ่านมา2ข้อเนี่ยนักเรียนรู้สึกอะไรบ้างไหมคะรู้สึกว่า องค์ประกอบของดนตรีสากลเนี่ยมันคล้ายกับของดนตรีไทยไหมเอ่ยคล้ายกันใช่ไหมคะแต่ก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อยนะคะที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเลยนะคะลูกคือข้อที่3นะคะข้อที่3ก็คือการ ประสานเสียงนะคะการประสานเสียงเนี่ยเป็นการนำเสียงนะคะตั้งแต่2เสียงขึ้นไปนะคะ เปล่งออกพร้อมกันนะคะโดยทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นเสียงดนตรีแล้วก็เสียงร้องนั่นเองนะคะมีความผสมผสานกลมกลืนกันนะคะฟังแล้วเนี่ยมีความไพเราะนะคะและไม่ขัดหูนั่นเองนะ จากที่เราเรียนมาเนี่ยนะคะองค์ประกอบของดนตรีที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะคะถือว่าเป็นอะไรถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังมีองค์ประกอบอื่นๆนะคะอีกหลายอย่างเลยเช่น รูปแบบซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ ว่าด้วยเรื่องของโครงสร้างของเพลงนะคะการจัดวรรคเพลงนะคะประโยคเพลงหรือว่าการซ้ำเนื้อเพลงนั่นเองนะคะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของดนตรีทั้งหมดเลยนะ สำหรับวันนี้ยังไม่จบขอโทษที มีอีกหนึ่งสไลด์นะคะ ขออีกหนึ่งสไลด์นะเป็นการทบทวนนะวันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะเป็นการทบทวนเฉยๆนะ ต่อไปเป็นการสื่ออารมณ์ของบทเพลงนะคะ บทเพลงเนี่ยสามารถถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกได้ใช่ไหมคะ อารมณ์ความรู้สึกความหมายนะคะของเพลงนะคะให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้ใช่ไหมเอ่ยการที่เราฟังเพลงเนี่ยเรารู้ความหมายไหมคะรู้ใช่ไหมเพลงเนี่ยเขาก็จะสื่อความหมายสื่ออารมณ์ใช่ไหมคะสื่อความรู้สึกนะคะให้เราแบบได้รู้สึกแบบหรือคล้อยตามไปกับบทเพลงเพลงนั้นนั่นเองนะคะ โดยองค์ประกอบทางดนตรีเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยในการ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของบทเพลงนั้นนั่นเองนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะก็คือข้อที่1จังหวะกับอารมณ์ของบทเพลงนะคะมาดูว่ามันคืออะไร จังหวะกับอารมณ์ของบทเพลงเนี่ยนะคะก็คือจังหวะที่จัดเป็นองค์ประกอบของบทเพลงอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถสื่ออารมณ์นะคะของบทเพลงได้เช่นเพลงที่มีจังหวะช้าเนี่ยจะให้อารมณ์เป็นไงคะอารมณ์เศร้าใช่ไหมคะและเพลงที่มีจังหวะเร็วล่ะคะจะให้อะไรคะ จะให้ความรู้สึกสนุกสนานนั่นเองนะคะคุณครูขออภัยนะคะในเสียงรถที่ดังนิดนึงนะคะเนื่องจากคุณครูเฟิร์น อยู่ใกล้ถนนมากเลยค่ะตอนนี้หาที่ ไกลจากถนนกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆนะคะเพราะว่าคุณครูเฟิร์นอยู่เวรนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะข้อที่2ข้อที่2นะคะก็คือทำนองกับอารมณ์ของบทเพลงนะคะ การนำเอาเอกลักษณ์เสียงสูงเสียงต่ำเสียงทุ้มเสียงแหลมหรือลักษณะเสียงแบบอื่นๆเนี่ยนะคะ ของดนตรีเนี่ยนะมาร้อยเรียงเป็นทำนองนะคะทำให้ สื่ออารมณ์ของเพลงได้หลากหลายนะคะเช่น เพลงที่มีทำนองเสียงสูงและทำนองเสียงต่ำถี่ๆเนี่ยจะให้อารมณ์เป็นไงคะสนุกสนานคึกคืนเป็นต้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้การทบทวนของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ไม่มีการบ้านนะเป็นการทบทวนเฉยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย